วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกเผากันอีกแล้วนะทุกคน มาดูยายทำน้ำพริกเผากันดีกว่า อันนี้ยายก็เอาหอมเจียวกระเทียมเจียวใส่ลงไปแล้วนะ มาตำน้ำพริกเผากันเพื่อนๆ อ่ามันก็จะมีปัญหาว่าตอนหอมเราเอาไปเจียวใช่ไหม มันก็จะมีน้ำมันกระเทียมเจียวก็จะมีน้ำมันใช่ไหมพอตำแล้วมันก็จะลื่นไปลื่นมาอย่างเงี้ยนะ มันก็จะไม่ไม่ละเอียดละเอียดยาก เราก็เอาพริกป่นลงไป ช่วยให้ตำง่ายขึ้น อุ้ยหกเลย <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ ทำเองหกเองนักเลงพอ ตำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆตำอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเติมพริกไปเรื่อยๆจนกว่าจะละเอียดนะ เมื่อ คุเอ่อตำจนเนียนขนาดนี้แล้วนะทุกคน ก็เริ่มเอากะปิใส่ กะปิไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนๆถ้า ถ้าไม่ชอบกะปิ ถ้าชอบก็ใส่ไป เพราะว่าใส่มากเดี๋ยวมันจะเหม็นกะปิ และอันนี้เนื้อมะขามเปียกนะ เนื้อมะขามเปียก ก็ใส่ตำลงไป อันนี้คือ น้ำตาลปี๊บ ก็ใส่ไปแล้วก็โขกรวมกันไป ขั้นตอนโขกตอนนี้ก็จะหนืดหน่อยนะ เพราะทุกอย่างรวมกัน อืมกลิ่นกลิ่นน้ำพริกเผาขึ้นแล้ว อืมสวยงามไหม สีสวยงามไหมทุกคน สีสวยงามนะ รสชาติตอนนี้ยายอาจจะไม่ไม่ไม่นี่นะ เดี๋ยวตอนผัดยายจะปรุงอีกที หวานขาดเปรี้ยว ยายจะเอา ยายจะเอาน้ำมะขามใส่นะ เมื่อกี้ใส่เนื้อไปแล้วนะ ตอนนี้ใส่น้ำมะขาม ขออีกนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป อร่อยมากทุกคนจ๋า เอา ยายก็จะใส่ชูรส ชูรสใส่นิดหน่อยนะ ใส่นิดหน่อยชูรส สวยงามมากทุกคน รสชาติใช้ได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวยายจะเอาไปผัด เปรี้ยว เค็ม หวาน สามรส ได้ละเพื่อนๆ ยายจะประเดิมกระทะใหม่นะ เทน้ำมันถั่วเหลืองลงไป แล้วก็เอาหมูลงไปผัด ผัดหมูให้สุกก่อน เพิ่มลงไปอีก เดี๋ยวจะไม่อร่อยต้องใส่หมูเยอะๆ ผัดให้หมูแห้งเลยนะทุกคน เราจะรวนหมูให้มีรสชาตินะทุกคน โรยเกลือไปนิดนึง โรยเกลือไป เกลือจะไปดึงรสหวานของหมูออกมา ปกติยายจะซื้อหมูบิ๊กซี เมื่อเช้าบิ๊กซีไม่มียายก็เลยไปซื้อตลาด ของใหม่เขายังไม่มาลง ที่บิ๊กซีของใหม่เขายังไม่มาลง ยายก็เลยไปซื้อตลาด กระทะใหม่ใช้ดีจังเลย ยายก็จะใส่น้ำพริกเผาแล้วนะทุกคน เอาน้ำพริกเผาลงไป เอาน้ำพริกผัด เอาน้ำพริกเผาลงไปผัดนะทุกคน แล้วเราก็ต้องชิมรสชาติอีกนะ เพราะว่าตอนตอนเราทำน้ำพริกเผาอะมันอาจจะพอดีนะ แต่พอเราใส่หมูไปแล้วมันอาจจะจืดลงนะ เราก็ปรุงปรุงเพิ่มได้นะทุกคน ยายผัดให้เข้ากันก่อน รสชาติก็จะอ่อนๆนะ <coughs> ทุกคน ไม่จัดจ้าน ไม่เผ็ดมาก เดี๋ยวยายจะผัดให้แห้ง เสร็จแล้วรอใส่กล่อง รอใส่ Tupperware รอให้เย็นก่อน น้ำพริกเผาผัดหมูบด อร่อยเลิศ